มาบนโต๊ะแป๊บนึง
ค่ะเพื่อนๆค่ะพามางาน วัดใหญ่เนาะงานวัดใหญ่จะมีพรุ่งนี้แต่วันนี้ก็ ลูกค้าร่วม มีถ่ายนั่นก่อนเนาะถ่ายย้อนแสงไม่ค่อยนั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ อาจจะนั่นนิดนึงเนาะ ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ อันนี้พระโสรสเนาะ อันนั้นพระปางค่ะข้างหลังนั้นพระปางวิหารพระปาง
พ่อหนูยืมนั่งหน่อยได้ไหม
ขึ้นไป เขายังไม่ได้เปิดเนาะเพราะว่า เขาจะเปิดคงเปิดพรุ่งนี้เพราะว่าเป็นวันงานเนาะเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่3ขึ้น6ค่ำเดือน3เนาะ ค่ะ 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 ค่ะอันนี้พวกต้นไม้นะคะต้นไม้ป่าเนาะ
อันนี้ต้องล้างก่อนนะ
ผักกาดเค็ม เป็นอะไรเป็นไฮไลท์ของงานนะคะเพื่อนๆ
ถ้าไม่ได้ซื้อผักกาดเค็มมาไม่ถึงงานวัดใหญ่นะ
ใช่
ใช่ไหมเจ๊เนาะใช่เนาะ
ผักกาดเค็มพุทรากวน
ถูกต้องเดี๋ยวมาเจ๊ไม่ต้องตามนะ
พุทรากวนนะคะเพื่อนๆถ้างานเนาะพรุ่งนี้ค่ะงานเริ่มพรุ่งนี้ ขึ้น6ค่ำเดือน 3
ขนมกวน ข้าวเหนียวแดง
ขนมหม้อแกง
ที่นี่นะ แต่ถ้าป่าสักอ่ะหอมกระเทียม
ใช่
งานเขาหอมกระเทียม
นี่ส้มโอเนาะแล้วก็มี ไอ้นี่ค่ะสมุนไพร อันนี้ขมิ้นชัน
ถามว่าเค็มไหม
ขมิ้นชัน ว่านช้างมดลูกค่ะว่านช้างมดลูก แม้อันนี้เกี่ยวกับสมุนไพรนะคะเพื่อนค่ะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
กำลังดังเลยแม่มันหนูซื้อพอดีซื้อเม็ดแมงลัก
เห็นไหมคะเนี่ย
เอาไปใส่น้ำเขียวกิน
แม่เคยซื้อไปโอ้อันนี้มะแข่นเนาะมะแขวน เห็นไหมคะเพื่อนๆสมุนไพรก็เยอะนะคะเนี่ย
พริกลาบลุงชิม
ที่ลาบเหนือครับ
นี่เม็ดผักชี
เชียงใหม่
อันนี้พวกนี้เพาะไม่ได้เนาะต้องเอาไว้ทำเพาะได้ไหม
พอได้พอได้ พอได้
ฮะ จริงเหรอแม่ ซื้อเอาไปโรยเลยแม่10
พอได้
20เองเอาไหม
ไปพอได้
เอาไหมคุณนาย
เอาอันก็ได้
เอาก็เอา ไปหนูได้จ่ายตังค์
เอา จะจ่ายแม่เหรอ
แจงใส่กระเป๋า
จ่ายให้
เดี๋ยวอันนี้ถุงนึงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแม่จ่ายเอง
อันนี้หนูจ่ายนี่ให้
โอเค
อันนั้นขี้ม่อนขี้ม่อน ขี้ม่อนอุ้ยเบียดใหญ่ งาขี้ม่อน
เอางาหรือว่าเม็ดแมงลักน่ะ
แมงลักตรงนู้น
เอาเม็ดแมงลักอ่ะ
ครับได้
เอาไหม
เออได้ครับ
งาไม่เอางาไม่เอานี่แมงลักใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ
โอ้ย
ต้องถามก่อน
งาไม่เอา
ครับ
ขี้เกียจไปคั่ว
ครับ
เอามัน
โอ้ยเดี๋ยววันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งเดี๋ยว
เกี๊ยวหวาน
6 ล้าน ให้ผม
คืออะไร
ไม่ได้แล้วนะ เอาเงิน6 ล้านมาให้ไม่เอา
ไม่ถูกค่ะนี่เห็นไหมคะ พืชผักนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมนี่ไงขี้ม่อน
เกี๊ยวกุหลาบเท่าไหร่
60 บาท
ค่ะแค่นี้ก่อน
ซองละ 60ไปชงกินได้เลยครับ
เอาเดี๋ยวให้
ครับขอบคุณครับ เนี่ยเอาไปเอาจุ่มน้ำเลย
อันนี้ป่วยก้างหอมหอมเนี่ย ไอ้บัวบอกว่าเหม็นว่ะ
หอมไม่เหม็นเลยเนาะ
หอมอ่ะแล้วถุง
ครับครับ
มันเด็กน้อย
นึง
ครับ
แล้วก็อันนี้อะไรนะอบเชยเท่าไหร่คะ
อบเชย 20เหมือนกัน
ไม่10 บาทเหรอคะ
20 3 อัน 50มาเอาอีกอันไหม
เอาอันเดียวพอแล้วมั้ง
อันเดียวพอแล้ว
เดี๋ยวเอาอะไรอีก
พริกไทยก็ได้อะไรก็ได้ หรือว่าเอานี่ก็ได้
เอาอีกอันหนึ่ง
เอาที่รวมกันนี้ก็ได้เนี่ย
นี่แล้วถ้ามันหมดแล้วหนูไปซื้อตรงไหนได้ละไอเกี๊ยวกุหลาบเนี่ย
เออ50 บาทใช่ไหม
ฮะ หมดแล้วหนูไปซื้อไหนได้
หมดเหรอ
ไม่ค่ะสมมติว่าหมดแล้วอะ
หมดก็แถวนี้ก็มีมั้งมีอยู่มั้ง
พี่มาจากไหนอ่ะ
ต้องร้านขายสมุนไพรอะ
ผมอยู่ลำปาง
ฮะ
ลูก
ผมอยู่ลำปาง
อุ้ยหลังก้า แล้วมันไม่มีเบอร์แบร์อะไรเลยเนี่ยสั่งไหน
อ่ะอันนี้50
หมดแล้ว
ครับ
นะคะ
หมดกันไง
เออหมดแล้วหมดกัน
ไม่ได้มันต้องกดแล้วสั่ง
เย็นแล้วดีก็หาซื้อเอง
ก็มันหาไม่ได้
นี่ อันนี้ดอกจันนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ดอกจัน
นี่ชาอะไร
เกี๊ยวกุหลาบ
เกี๊ยวกุหลาบ
ชาเขียว
ว่านชัก
60 บาท
มันชักมดลูกบ้านเราก็มี
จะชักไปทำไม
เป็นสดๆเลยนะ ค่ะเพื่อนๆค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ